สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นวยก็จะมาชวนเย็บผ้าปิดจมูกนะคะ แบบง่ายๆกันค่ะ เดี๋ยวมาเขียนแบบกันก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะแม่นวยจะใช้ความยาวนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เซนติเมตรค่ะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ จะตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันก่อนเลยนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ จะมาแบ่งให้เป็นสามส่วนค่ะ จะแบ่งทางอ่าสิบเจ็ดเซนติเมตรเนาะความกว้างนะคะ ก็จะมีห้าเนาะห้าเซนติเมตรตรงกลางนะคะอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตรค่ะ และส่วนด้านล่างนะคะอยู่ที่ห้าเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ขีดเส้นตามจุดค่ะ ขีดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้นะคะจะมาขีดตรงมุมนะคะ ทั้งสี่มุมเลยเนาะ จะทำในลักษณะเดียวกันค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงความยาวเนาะ เราจะวัดออกมาอยู่ที่ห้าเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ขีดนะคะ จากมุมนี้ไปมุมนี้นะคะ จะทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ ทั้งสี่มุมเลยนะคะ จะวัดออกมาอยู่ที่ห้าเซนติเมตรนะคะ เหมือนกันค่ะ พอเขียนแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาตัดตามมุมเลยนะคะ ตามเส้นค่ะ จะเก็บไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นชิ้นที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นด้านในนะคะ ความยาว สิบสี่เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความกว้างนะคะ อยู่ที่ สิบสองเซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะตีให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ทีนี้นะคะจะเริ่มจากทางด้าน สิบสองเซนติเมตรนะคะ ให้ขีดเข้ามาเนาะ ตรงนี้นะคะ ขีดเข้ามาอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรค่ะ ทีนี้เราก็จะมาหาจุดกึ่งกลางของ สิบสองเซนติเมตรนะคะ อยู่ที่หกเซนติเมตรค่ะ จุดไปแล้วก็ขีดออกนะคะ ในลักษณะนี้ ทั้งสองฝั่งเนาะจะทำเหมือนกันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะมาเตรียมผ้าได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นผ้ายีนนะคะ จะมีทั้งหมดสองชิ้นเนาะ ให้ประกบเข้าหากันในลักษณะเนี้ย เราจะเอาทางถูกกับทางถูกนะคะ ประกบเข้าหากัน และทีนี้เอาแบบนะคะ มาวางทาบตัดตามแบบได้เลยค่ะ ตรงนี้แม่นวยได้เผื่อเย็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และทีนี้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นในค่ะ เอาแบบทาบลง แล้วก็ตัดตามแบบได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะแม่นวยจะเย็บนะคะ ตรงนี้ตรงช่วงความยาวเนาะที่อยู่ สิบสี่ เซนติเมตรเนาะจะวัดออกมาอยู่ที่ สอง เซนติเมตรค่ะ ติ๊กไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เย็บนะคะ เย็บฝั่งยาวนะคะที่ สิบสี่ เซนติเมตรเนาะเย็บเข้ามาอยู่ที่ สอง เซนติเมตรค่ะ ย้ำหัวแล้วก็ย้ำท้ายด้วยนะคะ ตรงนี้พอ แล้วก็ย้ำค่ะ จะทำนะคะ สี่มุมเหมือนกันเลย ที่เย็บไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อที่เวลาที่เรากลับนะคะ มันจะได้ไม่ยุ่งเนาะเวลาเรากลับผ้าออกมาปุ๊บมันจะพับให้เราเรียบร้อยละทีนี้เราก็จะมาเย็บตามได้เลย จะเย็บนะคะ ทั้งสี่มุมเนาะเหมือนกันเลยนะ พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้นะคะก็จะกลับนะคะ เอาด้านในออกมาด้านนอกเนาะ กลับเสร็จแล้วให้รีดค่ะ รีดผ้าให้เรียบนะคะ ทั้งสองฝั่ง ตรงตะเข็บนะคะ รีดให้แบนเลยนะคะ ชิ้นด้านในก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปทำชิ้นด้านนอกกันค่ะ ชิ้นด้านนอกนะคะ ตัวนี้นะแม่หน่วยจะเตรียมผ้าไว้แล้วเนาะ ตรงนี้นะคะ เราจะมาเย็บมุมก่อนเลยนะคะ มุมทั้งสี่มุมนะคะ เย็บเข้ามาประมาณหนึ่งตีนผีนะคะ พอเย็บมุมทั้งสี่มุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมากลับผ้าค่ะ แล้วก็จะรีดนะคะ รีดให้แบนเลยเนาะ ทีนี้เอาแบบนะคะมาวางเนาะ วางแล้วก็พับตามรอยตามเส้นนะคะ ตรงนี้ แล้วเอาผ้านะคะ มาวางทับด้านบนค่ะ วางให้เขาเสมอกันในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ก็จะมาพับนะคะ ไปตามแบบเลยค่ะ จับแบบนะคะ พับขึ้นตามรอยเมื่อกี้นะคะ พับเสร็จแล้วให้รีดค่ะ รีดทับแบบไปเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเนาะจะทำเหมือนกันเลยนะคะ พับลงมาแล้วก็รีดนะคะ พอรีดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปเย็บค่ะ เย็บนะคะก็ประมาณหนึ่งตีนผีนะคะ ย้ำหัวแล้วก็ย้ำท้ายนะคะ ทั้งสองฝั่งจะเย็บในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเอาไปรีดค่ะ ให้ผ้าเขากางออกนะคะ ทั้งสองฝั่งเนาะ ข้างนี้นะคะจะเป็นด้านในค่ะ ทีนี้นะคะกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ กับผ้าอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านนอกนะคะ ต่อมานะคะก็จะเอาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ มาวางประกบเนาะ แล้วก็จะเย็บด้านข้างนะคะ อยู่ที่ประมาณหนึ่งตีนผีค่ะ จะหากึ่งกลางนะคะก่อนเนาะ แล้วก็จะจับปักด้วยเข็มหมุดนะคะ แล้วก็เย็บได้เลย ก็จะจับริมผ้านะคะ ทั้งสองชิ้นเนาะ ให้เสมอกันแล้วก็เย็บนะคะ ห่างอยู่ที่ประมาณหนึ่งตีนผีนะคะ พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะกลับผ้าออกมาค่ะ แล้วก็จะรีดตะเข็บตรงนี้นะคะ ให้แบนทั้งสองฝั่งเลยนะคะ พอรีดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปเย็บซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่นวยจะใส่เป็นลวดนะคะ เข้าไปด้านในเนาะ เวลาที่เราเอาไปใส่กับใบหน้าแล้วเราจะดัดไปตามรูปทรงของจมูกของเราได้นะคะ ตรงนี้เนาะ จะใส่ลวดเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านในตรงนี้เนาะ สอดไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วง อ่า จมูกนะคะ ด้านบน เอาแบบให้ริมๆเลย เอาให้ชิดติดตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย กระดานขาเย็บ เย็บไปนะคะ ตัดค่ะ เนี่ย ก็จะได้ในลักษณะนี้เนาะ ทีนี้เวลาที่เราดัดนะ เขาก็จะโค้งงอตามไป
และช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงสอดยางยืดนะคะ เราก็จะพับนะคะสองครั้งค่ะ พับเข้าประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะไปเย็บนะคะ
ต่อมาค่ะ ฝั่งนี้เหมือนกัน พับ เข้ามานิดนึง แล้วก็พับ ทับเลย ประมาณนี้
จะมานะคะ ตัวนี้เนาะจะเป็นยางเอ่อยางยืดเนาะตัวนี้อยู่ที่สามมิลค่ะเราตัดมาอยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรนะคะจับเนาะตรงนี้เพื่อที่จะมาสอดตรงนี้เนาะ หนีบเข้าไปนะคะแล้วก็สอดเข้าไปเลย ดึงค่ะ เราจะทำในลักษณะเดียวกันเลยเนาะทีนี้เราลูดได้เห็นปะ ลูดเพื่อที่จะเก็บปมตรงนี้ จะได้แบบนี้แหละทีนี้เนาะอีกฝั่งหนึ่งจะทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะตัวนี้ก็เราจะหนีบไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปเลย
พอทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมัดให้เป็นปมเนาะ แล้วก็ดึงนะคะ ขยับให้ตรงปมนะคะ ให้เขาไปแอบอยู่ด้านใน ในช่องนะคะ ตรงนี้ ลูดขึ้นค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราสามารถเปิดได้นะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะสอดตัวกองนะคะ ตัวกองตรงนี้นะคะ แล้วแต่เลยว่าใครจะใช้เป็นอ่าอะไรสอดก็ได้นะคะ อันนี้แม่นวยจะใช้เป็นกระดาษสานะคะ เป็นกระดาษเช็ดชู่ก็ได้นะคะ เวลาเราใช้เสร็จแล้วเราก็ถอดออกแล้วก็ซักนะคะ ตัวด้านนอกเนาะ ด้านในก็ทิ้งไปได้เลยเนาะ หรือเป็นใยสารูก็ได้นะคะ ตรงนี้ถ้าเราหาซื้อได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะก็ป้องกันได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ตรงที่ใส่ลวดสามารถดัดได้นะคะ ตามรูปทรงของจมูกของเราเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ้าปิดจมูกนะคะ แบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวแม่นวยจะลองใส่ให้ดูนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ